Daddy, look, they are big.
Ah, maybe.
Wow. Whoa. <laughs> It's bigger than your mouth, Daddy.
น้องมาจากไหนอะลูก
น้องวิ่งมาจากตรงนั้นรักมา
มาหาพี่คีโอเหรอคะ ตัวผู้ตัวเมียลูก
ตัวเมียค่ะ
อ๋อ หมาแมวทุกตัวรักเราหมดนะ โอ้ ดูสิ ดูมันนอนนะอาไดมอนด์มาอาบน้ำแล้วอาไดมอนด์อาบน้ำแล้ว ทำอะไรอยู่คะ
เลี้ยงได้แมวตัวใหม่มาค่ะ
เลี้ยงน้องอะไรเนี่ย
ลักกี้ค่ะ
ตอนนี้ลักกี้ทำไมตั้งชื่อว่าลักกี้คะ
นี่นะคะมันโดนทองคำงับไงคะ
เออ เราไปช่วยชีวิตน้องมาใช่ไหมคะ
ใช่
The Wow Chicken
Yeah.
มีบุญมีบุญมีบุญเยอะ <laughs> มีบุญ ลง exercise <laughs> ฮึบ No that is not daddy you have to make daddy help เธอทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะเอาเสื้อหนาวให้คนที่เขาตัดไม้ค่ะ
อ่า ในรีสอร์ทของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาเป็นคุณลุงกับคุณป้า
แม้ว่าเขามาหาฟืน เขาเอาไปทำฟืน
แต่มันใหญ่มากเลยนะ
เอาเขาใส่ได้ลูกของคนโต
หมายถึงฟืนอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ บุญหลงเอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ต้องรักขนาดนั้นลูก Happy birthday to you It's already <laughs> มันดับให้แล้วนะคะ อ่ะโลโลโอ้โห <laughs> ทีโอแอบเป่าให้พ่อเหรอ
ไม่ไม่ได้บอกว่า
ฝอยทอง มีความสุขนั่งดูพี่ไก่ <laughs> มีความสุขได้ดูพี่ไก่กินหญ้าเหรอลูก เออไปเย้บึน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 
Two,
No, you are hip hop, so it's good for you.
Seven.
Wow. Wow.
Yeah, yes. That actually what I wanted to.
ฮัลโหลทองคำ สวัสดีตอนเช้าครับผม อ้าวอ๋อโอเค โอเคอ่ะจับมือกันหน่อย โอเค Good morning น้องคำอืมอยากรักเหรอ อยากรัก อืม ยิ้มเชียเออ ซื้อมาแล้วก็ต้องเล่นนะ ทองคำโอ้สบายใจ
รับลม
โอ้ยสบายใจรับลม
รับลม
โอ้โห.